ซีรีส์รู้ไว้ประกันสังคม โรงงานให้เกษียณอายุ 55 ปี เงินเดือน 40,000 บาท จะได้รับเงินชดเชยหลังเกษียณเท่าไหร่ คลิปนี้เรามาหาคำตอบกัน ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ โรงงานให้เกษียณอายุ 55 ปีนะครับ ตอนนี้อายุ 50 ปี อีก 5 ปีเกษียณ คาดว่าเงินเดือนน่าจะอยู่ที่ 40,000 บาทนะครับ จะได้รับเงินชดเชยหลังเกษียณเท่าไหร่ครับ เงินจำนวนนี้รับกับประกันสังคมหรือรับกับโรงงานครับ งงอยู่ ก่อนอื่นนะ เดี๋ยวตอบคำถามให้แน่นอนนะครับ ก่อนอื่น เงินนะครับที่เงินหลังเกษียณเนี่ยนะครับ ที่โรงงานกำหนด นะกำหนด 55 ปีนะครับ รับกับโรงงานไม่ใช่ประกันสังคมนะครับไอ้เงินหลังเกษียณคนละเรื่องกับ ในส่วนของกรณีชราภาพ ประกันสังคมเนี่ยนะครับจะได้รับนะ ในส่วนของกรณีชราภาพเท่านั้น ส่วนเงินเกษียณหรือเงิน เกษียณอายุได้เงินเท่าไหร่เนี่ย นายจ้างนะครับ ของโรงงานจะเป็นคนจ่ายนะครับ ถามว่านายจ้างกำหนด 55 นะครับ กำหนด 55 ปีนะครับ ก็จะได้ 55 ปีใน ตอนอายุ 55 เลยหรือเปล่านะครับ ก็ต้องตอบว่ากฎหมายคุ้มครองแรงงานนะครับ ได้มีการบัญญัติไว้เกี่ยวกับกรณีเกษียณอายุหรือจ่ายค่าชดเชยนะครับ 1. กรณีกำหนดการเกษียณอายุก่อน 60 ปีนะครับ บริบูรณ์ถือว่าเกษียณอายุตามสัญญาจ้างก็คือสามารถทำได้นะครับ เป็นข้อตกลงระหว่างนายจ้างกับลูกจ้าง เพราะนั้นเกษียณอายุ 55 ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะ ในกรณีที่การกำหนดอายุเกษียณนะครับ ไม่มีนะในกฎหมายนะครับ หรือนายจ้างไม่ได้กำหนดเอาไว้นะครับ ก็ถือว่านะเมื่ออายุครบ 60 ปีก็สามารถยื่นขอรับเกษียณได้เลยนะครับ โดยที่แม้จะไม่มีกฎหมายนะครับ หรือมีกฎนะที่ระบุเอาไว้ในสัญญาจ้างนะครับ แต่กฎนั้นเกิน 60 ปีนะครับใน ตามกฎหมายเนี่ยก็ให้ 60 ปีสามารถที่จะเกษียณได้เลยนะ ไม่ต้องรอ 62 63 นะครับ แต่อย่างใดนะ 60 ปีก็บริบูรณ์ก็ถือว่าถ้าคุณพอใจที่จะเกษียณนายจ้างก็สามารถที่จะ นายจ้างก็จำเป็นที่ต้องจ่ายค่าชดเชยด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆคุณพอใจจะเกษียณ 60 นะครับ แล้วไม่มีกฎ แล้วไม่มีการระบุในสัญญานะครับนายจ้างจะมาบิดพลิ้วนะครับว่า ไม่ให้เงินเกษียณนี้ไม่ได้นะนั้นทำไม่ได้ผิดกฎหมาย เพราะนั้นสามารถที่จะได้รับได้เลยนะครับ หลังการแสดงเจตนายื่นขอเกษียณนะครับ เมื่อครบ 30 วันนะ ถามว่าตอบคำถามไปแล้วนะครับ ประเด็นนี้ส่วนในประเด็นของนะครับเงินชดเชยจะได้เท่าไหร่ เงินเดือนคุณอยู่ 40,000 นะครับมันมีวิธีการคิดอยู่นะครับ อันดับแรกต้องเข้าใจก่อนว่า เงินเกษียณนะครับ หรือเงินชดเชยเนี่ยจะได้รับเป็น รายวันนะครับซึ่งมันมีได้รับตามระยะเวลาการทำงานอย่างเช่นครบ120วันนะครับแต่ไม่ครบ1ปีได้รับ30วันครบ1ปีแต่ไม่ครบ3ปีได้90วันครบ3ปีแต่ไม่ครบ6ปีได้180วันครบ6ปีแต่ไม่ครบ10ปีได้240วันครบ10ปีแต่ไม่ครบ20ปีได้300วันครบ20ปีขึ้นไปนะครับได้400วันนั่นเองนะครับส่วนวิธีการคิดคำนวณเผอิญ ผู้ประกันตนท่านนี้นะครับไม่ได้ให้นะครับรายละเอียดว่าทำงานที่โรงงานนี้เฉพาะโรงงานนี้นะมากี่ปีแล้วนะครับ แค่บอกเฉยๆว่าอีก5ปีเกษียณนะครับซึ่งอาจจะ ทำมานานนะครับก่อนหน้านี้ทำมานานจนอายุ55ผมก็เลยติ้งต่างเอาว่า ทำประมาณ15ปีแล้วกันเดี๋ยวจะคำนวณให้ดูนะครับด้วยข้อมูลนี้เงินเดือน 40,000 บาททำงาน15ปีวิธีการคำนวณนะครับเราต้องแปลงเป็นค่าจ้างรายวันก่อนเอาเงินเดือนเดือนสุดท้ายนะครับคูณ12หาร365วันนะครับก็เท่ากับ 1,315 บาท 7 สตางค์คราวนี้เอา 1,315 บาท 7 สตางค์เนี่ยนะครับคูณ300วันเลยนะครับก็เท่ากับ 394,520 บาท 55 สตางค์รับนะครับเงินชดเชยหลังเกษียณนี้ไปเลยนะครับอันนี้นายจ้างเป็นคนออกนะครับรับนี้ไปเลยนะครับเงินก้อนหนึ่ง ในตอนเกษียณนะครับอายุ55ก็สามารถยื่นขอรับบำเหน็จบำนาญประกันสังคมได้ด้วยนะครับอันนี้น่าจะได้บำนาญแหละทำงานมานานนะครับก็ยื่นได้อีกต่อหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าโรงงานมี Provident Fund นะครับในตอนเกษียณคุณก็สามารถยื่น Provident Fund ไปด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะได้รับคือได้รับ3อย่างนะครับ 1. ได้รับเงินชดเชยหลังเกษียณนะครับ 2. ได้รับเงินบำนาญประกันสังคมนะครับ 3. ได้รับ Provident Fund นะครับเงินสำรองเลี้ยงชีพที่อยู่กับนายจ้างในกรณีที่คุณมีสำรองเลี้ยงชีพนะหรือประกันสังคมนะครับมีส่งสำรองเลี้ยงชีพนะครับ3อันนี้ก็ได้รับแน่นอนนะถ้า60ปุ๊บได้รับ เบี้ยยังชีพนะครับคนชรานะก็ลองดูนะครับ ก่อนจากกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วย ก่อนจากกันนะครับขอเอาเรื่องราวเตือนภัยนะครับจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาเตือนทุกท่านกันก่อนนะครับเรื่องนะที่จะเตือนก็คือเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตคิดให้ดีก่อนเชื่อใครนะครับเงินเราเก็บหอมรอมริบมานะครับตั้งนานนมนะแล้ววันวันหนึ่งมีโจรที่ไหนมาก็ไม่รู้แอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่าเรานะครับ ว่าเราฟอกเงินว่าเราโกงนู่นโกงนี่ทั้งที่เราเองก็ไม่ได้โกงไม่ได้อะไรนะครับอย่าเผลอตกใจนะพวกนี้มันจะพยายามหาสาเหตุหาเหตุผลให้เราตกใจมีหมายศาลปลอมมี รายละเอียดนะครับ เอกสารราชการปลอมนะครับ แล้วก็ส่งมาให้คุณทางไลน์หรืออะไรนะครับ อันดับแรกโทรมาก่อนนะ พยายามนะครับ ตั้งสติให้ดีนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่คนเหล่านั้นนะครับ พยายามแอบอ้าง ไม่เชื่อนะครับ แล้วถ้ามันให้โหลดอะไร ไม่โหลดนะครับ ถ้ามันให้คลิกลิงก์คลิกเว็บไซต์อะไร ไม่คลิกนะครับ ไม่ว่า มันจะกล่าวหาอะไรก็ตามนะครับ ให้ตั้งสตินะครับ แล้ววางสายหรือปรึกษาลูกๆหลานๆคนรอบข้างนะครับ จำเอาไว้ว่านะครับ เรื่องพวกนี้เป็นมุกที่ใช้กันมานานนะ ไม่ว่าจะเป็นบัญชีคุณพัวพันยาเสพติดนะครับ ต้องโอนเงินมาตรวจสอบด่วนนะครับ หรือลงทุนกับเราได้ผลตอบแทนสูงนะครับ ไม่เชื่อ ไม่คลิก ไม่โอน ไม่โลภนะครับ คุณก็จะปลอดภัยจากภัยเหล่านี้นั่นเองนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ การจัดการบัญชีม้าหรือบัญชีต้องสงสัยนะครับ เมื่อมีใครมาแอบอ้างว่าคุณเป็นบัญชีต้องสงสัยนะครับ ให้คุณโอนเงินมาตรวจสอบเรา ทุกยอดนะครับ มีเงินเท่าไหร่โอนมาให้หมดนะครับ อย่าเชื่ออย่าโอนเด็ดขาดนะครับ เพราะพวกนี้มันเป็นมุกของมิจฉาชีพที่พยายามหลอกเอาเงินคุณนะครับ เอาเงินคุณไป เพื่อที่จะ ดูดเงินคุณทั้งชีวิตที่คุณเก็บมาทั้งหมด เพราะนั้นไม่เชื่อนะครับ ไม่โอนเด็ดขาดนะครับ อย่าหาทำนะครับ ถ้าใครไม่อยากเสี่ยงโดนแอปดูด